เป็นไงคะพี่ม่อน รู้สึกสบายตัวมากไหมคะ เสียงใสดุจระฆังแก้ว เจี้ยวเจ้าเอ่ยวลีออกมาด้วยความอาทรยิ่ง หนุ่มหน้าคมพยักหน้าขึ้นลงหงึกหงึก เหงื่อเม็ดโตผุดผายอยู่เต็มดวงหน้า หนำซ้ำเสื้อ และกางเกงผืนบาง ยังเปียกชุ่มไปด้วยหยดหยาดของไอน้ำที่ปะทุเดือดอยู่เต็มตู้อบได้มาตรฐาน และสามารถควบคุมอุณหภูมิได้ดี ไม่ให้เกิดอันตรายกับผู้มาใช้บริการ <laughs> น้องจ้าจ๋า พี่ทนได้แค่10 นาทีเอง เข้าไปแรกๆก็โอเคอยู่หรอก ยิ่งได้กลิ่นสมุนไพรจากตู้อบ ทำให้หายใจโล่งดีมากๆ แต่พอนั่งอยู่นานเข้า พี่ต้องตัดสินใจออกมาหายใจเอาอากาศข้างนอกน่าจะเป็นการดีกว่า เพราะพี่รู้สึกอึดอัดยังไงไม่รู้ อธิบายความเปลี่ยนแปลงของร่างกายกับสาวน้อย พร้อมทิ้งตัวลงนั่ง ที่เก้าอี้ดุจคล้ายคนหมดเรี่ยวแรงจะทรงตัว แก้วน้ำใบสายถูกเสิร์ฟให้คนตรงหน้าอย่างรู้งาน นี่ค่ะ พี่ม่อน ดื่มน้ำอุ่นๆสักแก้วหน่อยนะคะ เพื่อเป็นการปรับสมดุลให้กับร่างกายนะคะ การไหลเวียนของเลือดจะได้สะดวกมากขึ้น ไม่งั้นพี่ม่อนอาจจะวิงเวียนศีรษะหรือเป็นลมเอาได้ ดูสิคะ หน้าพี่ม่อนซีดออกอย่างนั้น <laughs> ไม่ต้องตกใจนะคะ เดี๋ยวอาการก็ดีขึ้น ปลอบคนตรงหน้าออกไปอย่างหวังให้คลายใจ น้ำอุ่นๆถูกยกขึ้นดื่มอย่างว่าง่าย หอมจังเลยครับ น้องจ๊ะจ๋า นี่น้ำอะไรเหรอครับ หอมจรูนใจจังเลย ดื่มแล้วรู้สึกดีมากๆ ม่านน้ำชูแก้ว น้ำใบสาย มองอย่างสำรวจ ค่ะ พี่ม่อน น้ำฝางค่ะ เป็นสมุนไพรที่ช่วยบำรุงเลือดลมได้ดีนักแล และจ๊ะจ๋ายังใส่ใบเตยลงไปในหม้อต้มด้วย เพื่อเพิ่มสรรพคุณในการบำรุงหัวใจให้ด้วยนะคะ ดีจริงๆเลย รับรู้ได้เลยว่าสรรพคุณที่น้องจ้าจ๋าอ้างมาไม่ผิดไปจากนั้น จบประโยค น้ำก็ถูกดื่มไปเรื่อยๆจนหมดแก้ว น้องจ้าจ๋า การอบสมุนไพรในตู้อบ อีก2 รอบ พี่ม่อนขอแค่ครั้งเดียว ก่อนได้ไหมครับ เพราะพี่คิดว่ามันหนักเกินไปสำหรับพี่ พี่ไม่ค่อยคุ้นชินกับการดูแลร่างกายด้วยการอบสมุนไพรไทยมาก่อนเลย ถึงแม้นจะเคยเข้าห้องอบซาวน่าอยู่ก็บ่อยครั้ง แต่ ตรงนั้นก็ไม่มีกลิ่นสมุนไพรมาให้ได้รู้สึก ต่างจากการอบสมุนไพรแบบไทยๆของเรา พี่ยอมรับนะครับว่าตอนนี้พี่หายใจได้โล่งปอดมากๆเลย เอาไว้ต่อไปพี่จะมาฝึกหัดอบบ่อยๆนะครับ ร่างกายของพี่จะได้คุ้นชิน พี่ขอข้ามสเต็ปไปขึ้นเตียงเลยแล้วกัน <laughs> อ๋อไม่ใช่หมายถึงพี่หมายถึงเตียงนวดนะครับ ดวงตาคู่คมก็พริบขึ้นลงปริบๆเป็นเชิงออดอ้อนสาวน้อยอย่างลืมตัว ด้วยคนตรงหน้ายิ่งมองยิ่งละสายตา จากใบหน้ารูปไข่ขาวหมดจดแทบไม่ได้ ใบหน้างามปราศจากเครื่องสำอางแตะแต้มใดๆหากแต่เนียนสวยเป็นธรรมชาติยิ่งผมดำขลับยาวสลวยถูกรวบตึงไว้กลางศีรษะ ขับให้ใบหน้างามเด่นขึ้นอีกเท่าตัว ยิ่งดวงตาคู่งามกลมโตนั้นอีก เมื่อได้มองสบประสานดุจดังทำให้โลกทั้งใบหยุดหมุนเอาได้เลยในขณะนี้ นาฬิกาแทบจะหยุดทำงานทุกสิ่งนิ่งงันไปชั่วขณะ ทำให้ดวงใจแกร่งที่เคยแห้งเฉาหม่นหมองกลับเบ่งบานดังดอกไม้ที่ได้ฝน ทั้งที่เขาก็เคยผ่านร้อนผ่านหนาวมาก็หลายปีเจอผู้หญิงสวยๆมาก็มากล้นแต่ดวงหน้างามของคนตรงหน้าฉาบฉายตรึงตาตรึงใจเขาได้มากยิ่ง จารุณีเหมือนน้ำท่วมปากพูดอะไรไม่ออกเมื่อสัมผัสรับกับคำอ้อนของคนตรงหน้าหวังให้เธอเห็นด้วยกับคำขอนั้น จารุณีกลืนน้ำลายลงคอจนดังเฮือกใบหน้างามร้อนเผาคล้ายแอปเปิลสุกก็ไม่ปาน จนคนที่กำลังมองสัมผัสได้ เออ เออ ก็ได้ค่ะ เอาตามที่พี่ม่อนสะดวกเลยแล้วกันนะคะ เพราะการอบที่เคยแนะนำพี่ม่อนไว้ก็คือ หลังการอบ 15-30 นาที แล้วค่อยออกมาพัก ดื่มน้ำอุ่นๆ รู้สึกดีขึ้นแล้วค่อยเข้ากลับไปใหม่ อุณหภูมิที่ตั้งไว้ประมาณ 40 องศาเซลเซียส ซึ่งเป็นอุณหภูมิที่ทางร้านสามารถควบคุมได้ด้วยตู้อบที่มีคุณภาพ ประโยชน์ของสมุนไพรจะทำให้พี่ม่อน ลดอาการติดขัดในข้อต่างๆ ช่วยให้เนื้อเยื่อหรือพังผืดคลายตัวออกได้ดี ลดอาการปวดตามอวัยวะต่างๆ และยังช่วยอาการบวมที่เกิดจากการอักเสบของกล้ามเนื้อ เอ็น และข้อต่างๆ ได้เป็นอย่างดีค่ะ รวมถึงช่วยในเรื่องระบบไหลเวียนของโลหิตให้สะดวกมากขึ้นด้วยนะคะ ส่วนตัวยาที่ทางร้านของจ้าจ๋าใช้ ก็มีทั้ง เง่าไพลสด เง่าขมิ้นอ้อย เง่าขมิ้นชัน ตะไคร้หอม ผิวมะกรูด ใบมะขาม ใบส้มปล่อย รวมถึง การบูรและพิมเสน ทางร้านเรามีเพิ่มอีกอย่างกว่าร้านอื่นๆก็คือ เถาเอ็นอ่อนค่ะ ซึ่งตัวสมุนไพรที่กล่าวมานี้มีสรรพคุณแก้การ อย่างที่จ้าจ๋าอธิบายไปแล้ว เมื่อสมุนไพรที่ว่าผสมกับความร้อนด้วยการต้ม ก็จะเท่ากับเป็นการเสริมฤทธิ์ ในการรักษาได้เป็นอย่างดี อีกอย่างสมุนไพรทุกชนิด เราเลือกใช้แบบสดค่ะ เพราะเชื่อว่าสรรพคุณดีกว่าสมุนไพรแบบอบแห้ง และส่วนมากก็รับตัวยามาจากทางร้านของฟ้าเขา เพราะฟ้ามีสวนสมุนไพรปลูกสมุนไพรไทยไว้เพื่อใช้เป็นตัวยากับทางร้านนะคะ เลยได้รับอานิสงส์จากฟ้าเขาด้วยในกรณีนี้ ทำให้จ้าจ๋าไม่ต้องจัดหาสมุนไพรไทยเองให้เหนื่อยและเสียเวลาค่ะ น้องฟ้านี่เก่งนะ รู้จักผลิตและปลูกสมุนไพรไว้ใช้เองด้วย และดูเหมือนว่าปลอดสารพิษด้วยไม่ใช่หรอ ค่ะ พี่ม่อน ฟ้าเขาเก่ง จ้าจ๋าก็ได้ฟ้านี่แหละค่ะ เป็นที่ปรึกษารวมถึงให้ฟ้าช่วยดูแลด้านกฎหมาย เกี่ยวกับการเปิดร้านนวดแผนไทย เพราะเราต้องได้รับการตรวจสอบคุณภาพทุกปี ใบประกอบวิชาชีพของฟ้า ที่ฟ้าได้รับอนุญาตก็ช่วยจ้าจ๋าได้เยอะ นั่นก็เป็นรายละเอียดปลีกย่อยออกไปอีกค่ะ คิดว่าอธิบายไป พี่ม่อนก็คงไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่ พี่ก็ว่าอย่างนั้นแหละ น้องจ้าจ๋าพูดไม่ผิดเลยครับ ว่าพี่ไม่ค่อยเข้าใจในระบบหรือเรื่องของแพทย์แผนไทย รวมถึงระบบของร้านที่น้องฟ้าเขาได้บริหารด้วย จ้าจ๋าว่าเอาตามอย่างที่พี่ม่อนสะดวกเลยแล้วกันนะคะ ไปค่ะ ถ้าพี่ม่อนหายใจสะดวกแล้ว จ้าจ๋าอยากให้พี่ม่อนไปอาบน้ำล้างตัวสักหน่อยนะคะ เปลี่ยนชุดใหม่ แล้วตามจ้าจ๋าไปที่ห้องนวดได้เลย เสื้อกับกางเกงตัวใหม่ จ้าจ๋าจัดเตรียมไว้ในห้องน้ำให้แล้ว หลังจากตรวจร่างกายของพี่ม่อน ก่อนเข้าห้องอบ จ้าจ๋ารู้แล้วว่าพี่ม่อนควรรักษาด้วยการนวดท่าไหนบ้าง แต่ก่อนอื่น จ้าจ๋าอยากให้พี่ม่อนนวดตัว ด้วยการนวดผ่อนคลายร่างกายก่อน ซึ่งเป็นการนวดเพื่อสุขภาพ ส่วนจุดที่เป็นปัญหา จ้าจ๋าจะนวดเพื่อรักษาให้อีกทีหนึ่ง เอาอย่างที่น้องจ้าจ๋าวินิจฉัยได้เลยครับ ไม่ต้องเกรงใจพี่ แล้วพี่ม่อน ก็เพิ่งรู้นะครับ ว่าการนวดไทยของเรา แบ่งแยกย่อยออกไปอีก ที่ผ่านมาพี่คิดว่า แค่ขึ้นเตียงนอนให้คนบีบบีบเหยียบเหยียบแค่นั้นเป็นเสร็จ ตอนเป็นเด็ก เท่าที่พี่รู้เรื่องการนวดไทยมีอยู่สองประเภท ว่ามีการนวดแบบเชลยศักดิ์และการนวดแบบราชสำนัก เท่าที่พี่เคยเห็นส่วนมากก็เป็นแบบเชลยศักดิ์เสียมากกว่า เพราะสมัยตอนเด็กๆ พี่กับน้องฟ้ามักจะต้องสับเปลี่ยนกันขึ้นเหยียบหลังให้กับพ่ออยู่บ่อยครั้ง เพราะพ่อของพี่มีอาการปวดหลังอยู่เป็นประจำ สิ่งนั้นคงจะเกิดจากการที่พ่อทำงานหนักมากจนเกินไป ส่วนมากจะเป็นน้องฟ้าเสียมากกว่า ที่ทำหน้าที่เหยียบหลังให้กับพ่อ เพราะพ่อบอกว่าน้ำหนักตัวของฟ้ากำลังพอดี <laughs> ใช่ค่ะ พี่ม่อน การนวดไทยของเรามีอยู่สองประเภท ก็คือการนวดแบบเชลยศักดิ์และการนวดแบบราชสำนัก อย่างที่พี่ม่อนเข้าใจนั้นถูกแล้วค่ะ แต่รายละเอียดกลับมีแยกย่อยออกไปมากพอควร ยิ่งสมัยนี้วิทยาการรับข่าวสารเพิ่มมากขึ้น ไทยเรา ก็นำศาสตร์ต่างๆของต่างประเทศเข้ามาประยุกต์และใช้ร่วมกับการนวดไทยของเราได้เป็นอย่างดีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการฝังเข็มแบบชาวจีน หรือแม้แต่การจัดกระดูกแบบทางตะวันตก ที่แพทย์แผนไทยเรานำมาประยุกต์ผสมผสานเข้ามาใช้ ในศาสตร์ของการนวด และมีอีกหลายๆประเภทที่ไทยเราได้รับอิทธิพลนะคะ ถ้าให้จ้าจ๋าอธิบายคิดว่าวันนี้ พี่ม่อน คงไม่ได้นวดเป็นแน่ค่ะ <laughs> เอาดิ พี่ม่อน ก็อยากจะรู้อยู่นะน้องจ้าจ๋า คิดว่าคงเป็นความรู้ที่แปลกใหม่สำหรับพี่มากเลย พรุ่งนี้พี่ม่อนจะมานวดอีกได้ไหมครับ พี่ชักอยากเรียนรู้การรักษาร่างกายด้วยวิถีแพทย์แผนไทยแล้วสิครับ โดยเฉพาะ การนวดของไทยเรา ดวงตาคู่คมพลั้งพรายระยิบระยับ สบประสานกับดวงตาคู่งาม ของสาวน้อยตรงหน้าอย่างหวังสื่อความหมาย ด้วยเขาชักเริ่มพอใจ กับความเดียงสา ของคนตรงหน้ายิ่งนัก ซึ่งตอนนี้ใบหน้างามขยันเปลี่ยนเฉดสีให้เป็นสีแดงระเรื่อผุดพรายขึ้นมาอยู่บ่อยครั้ง เมื่อรับรู้ถึงคำหวานที่เขาขยันหยอดให้เจ้าหล่อนได้รู้สึก จารุณีรับรู้ดีว่าขณะนี้หัวใจดวงน้อยของเธอ เต้นไม่เป็นสามมากแค่ไหน อัตราการหายใจติดติดขัดขัดขึ้นมาจนเธอเองก็ตกใจ เมื่อการสนทนาระหว่างเธอกับพี่ชายของเพื่อนรัก ชักเริ่มร้อยเรียง จนยากจะหาข้อยุติ และเขาคนนี้ก็ขยัน ส่งผ่านมาให้เธอได้รู้สึก มีบ่อยครั้งที่จารุณี ต้องรีบก้มหน้างุด และเฉมองไปทางอื่นอยู่บ่อยครั้ง ด้วยไม่อาจสบประสานกับดวงตาคู่คมได้นานนัก เพราะเธออยากจะบดบังความเก้อเขินที่ขยันระบายอยู่เต็มใบหน้า และจารุณีรับรู้ถึงความรู้สึกนั้นได้ดี ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เริ่มถักทอขึ้นในวินาทีเป็นนาที และดูเหมือนจะเป็นชั่วโมงในเวลาต่อๆมา ความรู้สึกนั้น ราวกับ ต้นไม้ใบเล็กที่รอการเจริญเติบโตในเร็ววัน ม่านน้ำคิดว่าความรู้สึกที่ก่อเกิด คงไม่ถึงขนาดก่อเกิดเป็นความรักหรอกนะ ก็คงแค่ความรู้สึกดีๆเท่านั้น เพราะเท่าที่เขาได้ผ่านความรู้สึกนั้นมา ความรักคือสิ่งที่เราหลายคน เชื่อว่ามีอยู่จริง เพียงแต่บางครั้งบางคราว เราเองอาจจะรักคนผิด รักคนที่เราคิดว่า เราจะรักเขาได้ ที่ผ่านมา เขาเชื่อและคิดแบบนั้น แต่สุดท้าย เขาก็ต้องพบว่าสิ่งที่เขาคิดและสิ่งที่เขาเจอ มันเป็นเหมือนเส้นขนาน เพราะคนที่เขาคิดว่ารัก กลับกลายเป็นคนที่เขาไม่อาจจะรักได้ ด้วยสถานะ ที่เขา ครอบครองอยู่นั้น ก็คือเป็นได้แค่เพื่อนรัก และสุดท้ายก็กำลัง จะกลายเป็นคนของหัวใจของน้องรักในไม่ช้านี้ เพราะเขารู้ดี คนที่อยู่ใกล้เพื่อนรักของเขา มักจะ ตกหลุมรักคุณเธอได้ง่ายๆ และนั่นมันก็เป็นคุณสมบัติเฉพาะตัว ที่เขาก็รับรู้ข้อนี้ได้ดี บางทีม่านฟ้าก็คิดว่า ต่อให้รักกันจริงๆ หรือยากแค่ไหน ความรักอย่างเดียว ก็อาจจะไม่พอที่จะประคับประคองรักนั้นต่อไปได้ บ่อยครั้ง ที่โลกหมุนคนสองคนให้มาเจอกัน และคิดว่าจะรักกันตลอดไป แต่พอถึงเวลาโลกก็ใจร้าย อาจจะหมุนคนสองคนออกไปจากชีวิตกันและกัน จนไม่อาจ ย้อนกลับมามีความรู้สึกดีๆ ต่อกันอย่างวันเก่าได้อีก เมื่อความรักไม่เป็นอย่างที่ฝัน คนเราก็ต้องพบกับความเจ็บปวด จนทำให้รู้สึกว่าโลกทั้งใบได้แตกสลาย ทั้งโลกภายนอกและโลกภายใน จนหลายๆคนจมอยู่กับความเศร้า ที่ไม่อาจจะลุกขึ้นเดินออกไปจากความรู้สึกนั้นได้อีก และม่านน้ำก็คิดว่า อีกคนที่กำลังประสบกับความรู้สึกนั้นอยู่อีกคน ก็คือตัวเขาเอง จนต้องหาหนทางปลีกตัวออกมาห่างจากคลื่นแห่งความรักที่เพื่อนของเขากับน้องรัก ขยันแผ่ออกมาให้เขาได้รับรู้ ยอมรับว่าอิจฉาสุดๆ แต่ก็ไม่ได้คิดจะรังเกียจ ในความรู้สึกที่ทั้งสองมีต่อกันนั้นเลยแม้แต่น้อย <laughs> ไปเถอะค่ะพี่ม่อน ไปล้างตัวได้แล้ว เดี๋ยวตัวก็แห้งก่อนแล้วค่ะ เอ่ยเตือนอีกคนออกไปด้วยน้ำเสียงกระตุกกระตาก ดุจเหมือนความเป็นตัวของตัวเองหล่นหาย ทีท่าของสาวน้อยตรงหน้าทำให้ม่านน้ำยิ้มกว้างออกมาอย่างเปิดเผย รู้สึกว่าอารมณ์ขุ่นมัวก่อนเมื่อเดินเข้ามาในร้านนวดรักษาเพื่อนสาวของน้องรัก ได้จางหายลงไปเรื่อยๆ เหลือไว้เพียงความระเริงฉ่ำใจ ซึ่งเขาไม่ค่อยได้รู้สึกสักเท่าไหร่ในชีวิตตลอดวัยหนุ่มที่ผ่านมา ด้วยภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ และเวลาที่เหลือเพียงน้อยนิด สำหรับการหาความสุขให้กับตัวเอง ยิ่งการดูแลสุขภาพยิ่งแล้วใหญ่ เวลาสำหรับสิ่งนั้นของเขา แทบจะไม่มีเลย นอกจากการตรวจร่างกายประจำปี ซึ่งเป็นสิ่งที่กฎหมายกำหนดไว้ ไม่งั้นร่างกายแข็งแรงของเขา คงไม่ได้รับการดูแลอย่างแน่นอน แต่กรณีนี้กลับต่างไป ร่างกายของเขาดูกระปี้กระเป๋าขึ้นมาดุจคล้ายหนุ่มน้อยวัยกระเตาะยังไงอย่างนั้น ยิ่งได้พูดกับสาวน้อยตรงหน้าด้วยแล้วทำให้หัวใจของเขาฉ่ำชุ่ม และดูเหมือนเวลาที่ใช้ ในร้านนวดแผนไทยนี้ จะผ่านไปเร็วมากกว่าที่เขาคิดไว้มาก่อน